หวัดดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะมาค่ะมื้อนี้กินข้าวแลงนำกันค่ะแกงผักขี้เหล็กแซ่บๆเลยเนาะค่ะเนาะแกงผักขี้เหล็กใส่หนังวัวบ้านนอกเฮาค่ะ นี่แหละค่ะหนังวัว ขออนุญาตเด้อค่ะนะหยิบให้โชว์เนาะนี่ อ้ำ แซ่บค่ะพี่น้อง กินนำกันเด้อเด้อ หนังวัวหอมหอมพี่น้อง โฮมแลงโฮมงายนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กินกับข้าวบ้านเฮาก็คือฮอดบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้ออีพ่ออีแม่ กับพี่น้องตัวเฮา บางทียายแดงก็เหลียวเบิ่งแนวนั้นแนวนี้เด้อจ้ะ <laughs> มันได้กินผักก็เหลียวเบิ่งผัก ตาบ่ค่อยดีแหม <laughs> ก็เลยคิดว่าบางทีมันมีแมงมีหยังบ่ใช่ไหม กินบักเขือก็เล็งเบิ่งบักเขืออีพ่อคือ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบางทีก็มีการกินมูมม่ำ เฮ็ดหยังก็ได้เด้อพี่น้องหนังงัวเนี่ย ต้มแซ่บก็ได้ค่ะต้มแซ่บนี่ก็อร่อยเด้อค่ะเด้อต้มแซ่บ ต้มแซ่บก็ได้ ก้อยก็ได้ค่ะพี่น้องก้อยหนังงัว ต้มดีๆแล้วก็มาใส่ข้าวคั่วพริกป่นหัวหอมโอ้ แซ่บจ้ะ คิดฮอดแต่กี้พี่น้อง บ้านเฮาเนี่ยบ่แม่นสิซื้อเนื้อกับตลาดเด้ ตั้งแต่ยายแดงน้อยน้อยเนาะ พ่อน่ะเพิ่นชำแหละงัวควาย ใส่กะต่า <laughs> กะต่าบักใหญ่25 บาทพี่น้อง ไปขายเงินเส้น หนังงัวนี่ก็บ่อึดบ่อยากเนาะเพอเพิ่นเอาไว้ ขายเนื้อขายหยังล่ะก็หนังงัวไว้ โยนขึ้นซานเล้าไว้ <laughs> โยนขึ้นซานเล้าไว้ สิเป็นดังมันก็แซ่บเด้พี่น้องดังมันก็มาเผาไฟไว้ตีนมันก็มาเผาไฟไว้ยามอยากแกงใส่ขี้เหล็กแกงใส่ผักจั่งซี้ล่ะเพิ่นเผาไฟไว้มันสิเก็บไว้ได้โดนจ้ะ กินกรุบๆแซ่บ พูดละ 25 กะต่าใหญ่หนึ่ง <laughs> ไปขายเนื้อเงินเซ็นเนาะ อีหยังกะหน้าเกี่ยวข้าวจั่งเก็บ อีหยังกะหน้าเกี่ยวข้าวจั่งเก็บ สิหน้าดำนากะซ่าง บ้านนอกเฮาเนาะ โอ้ย หน้าเงิน 25 บาท <laughs> หน้าเกี่ยวข้าวจั่งเก็บ <laughs> พูดบักใหญ่ เอิ้นว่าเป็นพูดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ชั่งกิโลจ้ะ แบ่ง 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 แบ่งออกไปจ้ะ ตั้งแต่กี้มันบ่ทันแพง งัวควาย เว้าถึงเฮาเป็นเจ้าของงัวเจ้าของควายเนาะ เรื่องค้าขาย เว้าสู่ฟังจ้ะ เนื้อก็ไปขาย แล้วเฮาก็กินนำ แต่ซุมหนังซุมหยังเฮาเก็บไว้นะ มันบ่อึดบ่อยากในการกินน่ะแหม เว้าสู่ฟังว่าไปขาย <laughs> พ่อเพิ่นให้ไปขาย ไปขาย สะออน ครึ่งกะต่าพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเนาะ อายุก็สิประมาณ 12 13 ขวบแหละพี่น้อง จำได้อยู่ จำความได้เบิดนะ พ่อให้ไปขาย ไปเด้อลูกเด้อ นี่เอา นี่ไปขายให้พ่อ ยามเกี่ยวข้าวเฮาจั่งไปเก็บเงินเนาะ เพิ่นบอกเนาะ บ้านนอกเฮา บางเทื่อก็แลกเปลี่ยนกันเด้พี่น้อง บ่ใช่ว่าสิว่าเงินคำซื้อซุสิ่งซุอย่างเด้ แต่เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ยังเอิ้นกันไปเฮ็ดซอยแลกเปลี่ยนกัน เงินมันหายากเนาะ เดี๋ยวนี้ก็หายากคือกัน บ่แม่นหายากหรอกค่ะเดี๋ยวนี้ หายาก บ่หายากก็หายาก ผู้หาง่ายก็หาง่าย แต่ก็ใช้ง่าย ก็คือหายาก ใช้ยาก ใช้ยากแบบว่า เฮามีของเฮากินเอง บางเทื่อนั่น ปูปลา เป็ดไก่เนาะ เฮาเลี้ยงเองซุอย่าง เดี๋ยวนี้ธุรกิจรองรับเบิด <laughs> เป็นเงินเป็นคำ แซ่บพี่น้อง กินคักกินแน่พี่น้อง <laughs> ตอนแรกคิดว่าสิกินบ่เบิด ถ้ากินบ่เบิดสิเก็บแช่ตู้เย็นไว้ ถ้ากินมื้อหน้าว่าซั่น มันแบบแซ่บ หอมพี่น้อง ขี้เหล็กก็ออกขมๆ หน่อยนึง แซ่บ กินทั้งในก็ได้เด้พี่น้อง กลืนโลด เปรี้ยวๆ หวานๆ แซ่บ ในแตก ยำไปเลย พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ คันคลิปใดผักๆ นั่น แม่นละ ยายแดงนี่สุดยอด แซ่บหลาย บ่เหลือเลยพี่น้อง ตอนแรกคิดว่าสิกินบ่เบิด <laughs> ถ้ากินบ่เบิดก็เก็บใส่ตู้ไว้ เอา กะว่าคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ลาพี่ลาน้องไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงพาแซ่บเด้อ กับข้าวแซ่บแซ่บค่ะ ตอนแรกคิดว่าสิกินบ่เบิด หลายปานนี้สงสัยสิแช่ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ แทบสิบ่อิ่มเลยพี่น้อง <laughs> จัดหนักเลยค่ะมื้อนี้ ก็ว่าส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ ฮักแพงกันเด้อค่ะเด้อ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ยายแดงก็ฮักพี่ฮักน้องเด้อ จ้า หวัดดีค่ะ